Chị ó nó
แล้วว่านะ
nó của tôi đã lâu đã lâu lử tôi tôi qua tôi chị ó ó muốn nó tôi ó muốn nó
แต่แต่ยอดใช่แล้วบอกไปแล้วมันเป็นไอ้นี่มันต่อแล้วเราวันนี้ดีแต่ยอด
<laughs> ไปตัวไปตัวchị ó nó đó nã coi khán giả cả tôi để xe của nó một chế lâu là thải nó bỏ trong cái khá giả hết <laughs> mà chỉ trái bỏ trái bơ lu nó rồi nè. Ô, à chị bông. Mẹ ơi, ông có bông khó bắt đây rồi con hả?
哦，喂，这个怎么说？
Đã lửa này tôi chị ở bên nó chị ở nó không muốn đặt cái chế à?
แต่เรื่องมาเป็นนี่หรอก
Peb noj ntag.
สอนเราตัวเลย
Ừ, chúng mà sợ lau rồi, mà sợ lau mà mà sợ lau. À lì ơi, có một bảy con cho chó nó mà đi lên leo. Baไปไปเล่นกับพี่ไป มัวมัวกันเลยอ๋อ khi khi yo ý chỉ ý khó cũng nhia ý khó hai li chỉnh chúa. Ờ, muốn cho nó qua nó.
แล้วเดี๋ยวไปกูเตะ
Play lo, play lo, play play lo đi
ตัวมาตัวบัดบัดทาตัวเตะมันจอมามาตัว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 
ลูกชิ้นเนี่ยหมอต่อมาอ่ะ
Ờ, chị ở xía cho. Lúc chín xía sai mà. Chị lúc chín tổng á. นี่มาย่างเป็ดกิน
ตัวตัวมาตัวอะไรเจ๊ตัวนั้น
จะได้ม้วนขอบเลยนะ
มามาตัวน้ำหมาตัวหลังเดียวที่
ม้วนไอ้สวยลูกพี่เขาที่เราเขาที่ได้เจ้าขอไม่ต้องเอาจะม้วน
ทานเจ๊จ้อหมักสดๆเลย เป็ดย่าง เป็ดย่าง
โอเคเลยได้เลย
จีเนาะไปจีเนาะนอนท่านนะหนูเนาะไปด้วยฉลองสงกรานต์ไปเขื่อนใหม่อ๋อ
พูดถูกไอ้เราพิเศษว่า
ฮะเออ อืม เยอะ แก๊งเด็กน้อย
ตอนนั้นก็รู้เก่าขี่ตาอ่ะ
เออเอานี่เจ้าเชฟหมูกะเหลตัวไปเราเออ ไปเอาเสือมานั่งก่อนลืม เอามาไม่พอเด็กน้อยนั่งเลย
ตายตาย
แล้วหรือไปเอาฟืนมาจุดก่อน ไม่มีฟืนย่างเป็ดเลย ไม่ได้ซื้อถ่านมา เออเดี๋ยวเราเอาเนี่ยช่วยกันหักฟืนมา จุดเผา ย่างเป็ดกิน
เลี้ยงรถด้วย
เป็ดย่าง
จ่ามาจัดสไลด์กูเช็ค
ย่าง
ตอนนอนก็
เออตอนตอกอนี่ห้าจีเก๋าอ่ะ ตอนตอกอมา
เออ เออ ลาหมดลงเออเรา
เออหม้อหม้อชงคีเกียฮะ อันนี้ไก่ย่างส่วนอันนี้เป็ดย่าง เรามากินเป็ดย่างไก่ย่างลูกชิ้นขาย่างเออขา ขาไก่ย่างเนี่ย เป็นโจเตต่อไปได้ต่อ กูหลีนะ เออจีอฮะจีไข่เนอะ นี่ไก่ตัวนี้ไก่ตัวหนึ่งวันนี้เรามาย่างไก่สองตัวเป็ดหนึ่งตัว อ๋อเนอะ น่ากินมากเลย
เอากู
หม้อส้มตำ
เอา เอาให้มันเอาเลี้ยงกูเนี่ยกูเขา
ส้มตำน่ากินมากเลย ป้าเมียยาเราหนอ
เราก็จะมาใหญ่มาเรียกว่ามา
มากเลย
เยอะมา ไอ้ตัวเรารู้มาเยอะอะไรนี่เขา เราเจอกัน มั่วพี่
โอ้
พี่จิมั่วแล้ว
น่ากินมากเลย
อะไรอ่ะจิมั่วไปเสียน้อยน้อยต่อไอ้เนี่ยที่ฮันเดี๋ยวลูกปวดต่อ ไม่เปลี่ยนจอไปก็เรื่องมันจะหรอกละ
อืมเดี๋ยวส้มตำต้นนอกเฮีย ตัวเจ้าหา หา หาปอเนอะ จีไรขายสิขาชับเลย สิขาชับเลยปอเลยปอ
เดี๋ยวนะไก่ต่อเชียร์ตัวเบรอ
ย่อ
เป้
อืม
แต่เนี่ยรอจีเจ้าออเนี่ยรอจีเจ้าอีเดี๋ยวไม่ต้องรอจีเจ้าเป้ รอจีเจ้าเป้รอ
ขายสิขาชับเลย
เนี่ยอาชีพ
มันเข้าไปนอนนะขาชับเลย ตัวเจ้าหน่อยหา ตัวตัวเจ้าหน่อยหาปอเนอะนะ
เบี้ยเบี้ยเรา
มีตู้ตัวเราก็อ่านเนาะเฮ้อ อาลีว่าเจีย เดี๋ยวหนอเจ๊ย่าไปรู้เขื่อนใหม่เนอะเขื่อนใหม่แต่ว่ากลายเป็นเขื่อนเก่าไปแล้ว สมัยก่อนเย่ได้เราบอกเล่นยาปาเด้เนอะ สมัยนี้เขื่อนน้ำแห้งไปหมดแล้ว น้ำเหลืออยู่แค่ตรงนู้นตรงมอไซค์เข้าไปเนี่ย เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เอง อันนี้เขื่อนใหม่เข็กน้อยนะทุกคน อันนี้ก็เหลือแต่พื้นที่แห้งแล้ง ให้วัวควายมากินหญ้า ภูเขา สมัยก่อนนี่ตรงนี้เป็นเขื่อนหมดเลย น่ะ สมัยนี้สามารถลงมานั่งข้างล่างนี้ได้แล้วมันเป็นลานดินกว้างมากเลย อันนี้เรามาปิกนิกกัน ต้นน้องไก่ปัวไก่หนอ เป็นน้องลูกชิ้นหนอ เมื่อไหร่นี่น้องก่อนน้องให้รีเสีย เออ เดี๋ยวหนอเลยยุ้ยจะแก่แพ้ฮะเนาะ ได้บรรยากาศมากเลยเขาเลี้ยงแพะอยู่ตรงนี้ด้วย คุณชายหลีมาดูแพะโอ้คุณชายหลีเออแพะน่ารักมากเลยแพะนะ แพะกับแก่นะ ไอ้ไม่หย่อนชายล้วนจองตัวเฮียโอ้
นี่กูจะบอกเทคนิคดีๆให้พวกมึงฟังนะเว้ยถ้ามึงทำตามกูแล้วมึงไม่แตกนะมึงช่วยพิมพ์มาใต้คอมเมนต์กูไม่ฝากว่า
เอองานลูกเกาแล้วแม่เอาไอ้เพื่อนลูกเกายาเลย เอามา
มึงเสียไปเท่าไหร่ถ้ามึงเสียหนึ่งร้อยมึงบอก
เออไปต้นน้องไก่ย่างจีและไก่ย่างเสียแล้ว ไก่ย่างดูตานี่เออ
นั่นก็มันน้ำหอมเรา
ไม่หยอดล้วนจงฮะ เออบ้านนอนนอกไปนอน
หล่อด้วย
เวลาต้นน้ำหมอไก่ย่างข้าวเหนียว
เยอะสาย มันน่าย่า
อ๋อ
แม่
เออไปต้นน้ำจะจงนี่เนาะ
ก็ไอ้ล่ะ มันน่า
ไปนอกส้มตำข้าวเหนียว
nó cả giang là cái gì?
แต่ยังเออเราไปนอกส้มตำข้าวเหนียวอ่ะ
Bây giờ bé là nó cả giang chi bị hà hà nhu
ไปหาอยู่
hà nhu đi hà nhu mà chú gì nhu mà hay là cao.
ได้ยัง
Hai đó ta gì hả?
อันนั้นได้ ยังอ่ะ
Ta gì á, cái gì là trẻ nè.
วันนี้เราไปนอกส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะอ๋อเนาะ เนี่ย ไปนอกส้มตำ
Đó đó có ta mình mấy mà gì hả không?
น้ำมันก็ติดไฟ โอ้ ต้องมาปรุงเสาเสาเนาะ Ua kuv tes ua em.
Tiền rồi.
Kuv là.
Tôi mình lâu rồi. Mấy lò mấy
Có chuyện thôi là nó chuyện phải.
我就叫了。
Ừ, ở miền này nó học ở keo nó.
用古们在家该烧啊。
Bộ à.
用
Không
đâu đâu à. 我跟你了没害怕。
Có dùng có cái tao dùng có
คุณชายหลีนะคุณชายหลีนี่นะหมอไปเนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
bộ cá ờคุณชายหลีไปเปิดเพลงมันใช่เลย
อร่อย
อร่อยใช่เลย
ก็บอกไป
ป้าไปน้องคุณน้องไก่ย่างข้าวเหนียวเสื้อเป๊ะว่าเกมมือใช้ปลาได้หนาใช้ปลาได้อ๋อให้ปลาได้ลงจ้ะปลาได้ปวดปวดตรงได้แห้งโอ้จะหลงมาจนเห็นตรงน้อยถ่ายชุดนอนน่ะไม่ได้เขื่อนใหม่อ๋อเนาะไม่ได้เขื่อนใหม่เหรอโอ้เหรอตัวเล่นเล่นเด่นนะฮะได้เขื่อนใหม่เป็นแบบนี้หมดแล้ว แห้งมาถึงตรงนี้เลยอะน้ำเหลืออยู่นิดเดียวเองโอ้น้ำแห้งมากเลยน้ำเหลืออยู่แค่นี้เองอ่ะอันนี้เขื่อนใหม่ของเข็กน้อยน้ำเหลืออยู่แค่นี้เองอ่ะสมัยก่อนนี่น้ำเต็มถึงตรงนี้เลยนะตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้น้ำลึกมากเลยอ่ะเมื่อก่อนนี่น้ำถึงตรงนู้นตีนตรงตีนถนนนู่นขอบถนนแต่ตอนนี้อ่ะน้ำแห้งมาถึงนี่เลยสามารถลงมาถึงตรงนี้ได้เลยอ่ะเป็นลานกว้างเลยดินถมหมดสระน้ำเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้อ่ะดูน้ำเหลืออยู่แค่นี้เอง ถ้านะถ้าสระน้ำอันนี้แห้งนี่คือหมู่บ้านเข็กน้อยแทบจะไม่มีน้ำใช้เลยนะ อันนี้คือบริเวณที่มันแห้งมา ที่จริงน้ำถึงนู่นที่เรากินเลี้ยงอยู่ตรงนู่นรถสีขาวเนี่ย แต่น้ำแห้งมาไกลมาก แทบไม่เหลือน้ำแล้ว โป่งด้วยน้ำเหลืองมากเลย เราแค่เมนูปลาได้เขื่อนใหม่เนอะ ปลาได้เขื่อนใหม่เจชวนบอกนี่นอเสื้อเหรอ นี่ใช้หัวใช่ ชัวปลาได้ไหมแม่นี่นอน่ะ ตีปูตีนอนจะเตี้ยขอเนี่ยเท่าเอียยช่อลาหมูตีเอหรือก้านในขอได้ สเติมมือ นี่น้อยชัวจี้นอเสื้อ ได้แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวน้อยยออาลิอาเสื้อ ใช้แต่น้อยยอหาหย่อเฮ้อ ขวชาบุถเว้ยได้ยอปูเป๋ลูกเชได้เด้อไปนอไปต้นนอเลี้ยงไปนอ นี่น้อยได้สามารถขวแล้วจบพูน่ะน้อย ชัวจี้นอเฮ้อ แต่น้อยเดี๋ยวไอ้จีนี่เราเนาะถาไปตัวว่าก็อยู่แต่น้อยจึงโตชาตัวเราสิชอบตัวน้อย นี่น้อยขวบอกน้อยชัวใส่หาดใส่เนาะเฮ้อ มีอย่างตัวเราชีได้เนาะ ได้ชัวจี้เนาะสู้ lúc bắt đây nó khỏi với lúc rồi mù khi mẹ nó chơi chỉ mua để xí thế luôn Mua có bò nó ha นี่lấy tôi có bò nó cũng sai hết bộ mất có bò nữa nó sẽ tới hạ nó phá li phá nóมันจ่องnó xuống nó thì nó gì vô ủa đây nó sẽ thì nó nó chơi giờ từ đây thì từ một tỏi lúc bán đây lo nè. นี่คือน้ำไหลไป ในเขื่อนนะ น้ำสกปรกมากเลยอ่ะ น้ำเหลืออยู่แค่นี้ ถึงว่าน้ำขุ่นๆ โอ้ลงหน่อเสื้อเลย เช็ดหัวเราถนัดเต้นนเลย tôi bảy tôi có bỏ lo sao nó có bỏ lo sao ý tôi nó hả ừ lão tuổi Thâu kia nó đã nó ntshai twm tshav kub luaj tej no. Ib de laib no. No mus kev, no kuv mus kev pub tim niag na. Ib co kaus suav.
ก็จะขนมมาชั่วอีน่าจะยายาที่ตัวอย่างนี้เดเนี่ยไรคอตัวขี้หน่อ
Ừ, tôi sáng có có suav.
ตาเนาะ 不要。เออเดี๋ยวปอไม่คงมันเดี๋ยวจะผีจ้าดิเนาะ所以啊，不到光摸到就去蒙多的，去蒙好的那么的。
Được phá này.